มาจัดสถานที่กันหน่อย สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ พบกับเบานะคะฮักแฮงสไตล์นะคะ วันนี้เบามีแบบโชคเก้าชั้นแบบคัดเกรดไม้หัวหัวมาแบ่งพี่ๆแม่ๆทุกคนนะคะ ก็มีมาจำนวนไม่เยอะนะคะ ก็มาให้ไวแล้วก็มาให้ทันนะ วันนี้บอกเลยว่าถ้าใครพลาดคลิปนี้ต้องเสียดายแน่ๆเลยนะคะเบาคัดแบบ ไม้หัวเกรดพรีเมียมมาให้เลือกให้ชมกันนะคะ เดี๋ยวเบาขออนุญาตจัดสถานที่แป๊บนึงนะคะ จัดสถานที่แป๊บนึง ดูต้นไหนกันก่อนดีอ่ะ มาดูต้นที่หนึ่งเลยนะคะ นี่ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ เรามาดูต้นที่หนึ่งกันก่อนเลย ต้นนี้แบบ สวยว้าวมากนะคะ เปิดมานี่สวยว้าวมาก สีจี๊ดมาตั้งแต่เด็กๆเลยดูนะคะ หาความก้านแทบจะไม่มี <laughs> ก้านอยู่ตรงไหนไม่รู้นะคะเป็นไม้สีนะคะ แบบ ด่างสเตียมาก ด่างละเอียดเป็นเม็ดทรายเลยนะคะ ทุกคน อันนี้เขาเป็นด่างแบบ ลายหินอ่อนนะ สีชมพูเห็นแล้วนะคะ ทุกคน ชมพูเห็นแล้วสวยมากนะคะ ต้นนี้ นะคะ เป็นไม้หัวที่เบาคลัดเกรดพรีเมียมมานะคะ ราคานี้บอกเลยถ้าใครแบบ มาไม่ทันหรือว่าพลาดนี้ต้องบอกเลยว่าเสียดายมากๆ น่าเสียดายมากๆนะคะสำหรับต้นนี้นะคะ กระถางที่1นะคะเบาขอแบ่งที่550นะคะ เป็นไม้คัดเกรดมาอย่างดีนะคะ สีสวยมาตั้งแต่เด็ก อันนี้คือไม่ต้องลุ้นแล้วนะคะ ทุกคน ฟอร์มดีนะคะ ดูทรงใบนะคะ เป็นแบบนี้ ก้านสีชมพูออกม่วงชัดเจนมากๆ สีสันสวยงามต้นนี้ ดูใบเด็กเขา ไม่ทิ้งเลยนะ อันนี้เบาจับอัพกระถางขึ้นเป็นไซส์6นิ้วให้เรียบร้อยนะคะ แต่งตัวให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ๆแม่ๆสามารถเอาไปเลี้ยงนะคะ ต่ออีกสักประมาณ3เดือนเนาะ ประมาณ พวกวัสดุอุปกรณ์เขาก็จะ ประมาณ3เดือนนี้ก็เริ่มจะเสื่อมแล้วเราก็ค่อย up level เขาขึ้นเป็นกระถางไซส์8นิ้วได้นะคะ นี่เขาก็จะโตขึ้นไปอีก อันนี้อยู่ในกระถางไซส์6นิ้วนะคะ ต้นนี้ต้นที่1 มาแบ่งที่550นะคะ ใครชอบ แคปหน้าจอได้เลยนะคะ นี่ สวยมากทุกคนเบาให้ดู detail เรื่องสีนะ วันนี้เบาก็มามืดอีกเช่นเคยค่ะ พี่ๆแม่ๆมามืดอีกเช่นเคยนะคะ นี่สีเป็นแบบนี้ไม่ได้ฉีดน้ำให้ดูนะคะ แต่สีเห็นชัดเจนมาก ประมาณนี้นะคะ ต้นที่1 550 ใครอยากได้แคปหน้าจอนะคะ แล้วก็ทักไลน์มาได้เลย ส่วนช่องทางการติดต่อนะคะ เบาก็จะให้ไว้ที่มุมคลิปนะคะ ชอบต้นไหน รักต้นไหนนะคะ อยากอุปการะต้นไหนก็แคปหน้าจอแล้วก็ส่งรูปเข้ามาได้นะคะ เผื่อใครอยากดูดีเทลนะคะ ประมาณนี้สำหรับกระถางที่1โอเคนะคะ ไปดูต้นต่อไปเลย มาค่ะ มาดูต้นนี้ต้นที่2นะคะ อันนี้จะเป็นไม้ดำทรงคอมแพค เหมือนกันนะคะ นี่ไม้ดำทรงคอมแพคเหมือนกันและมีสีด้วยนะคะ ทุกคนสังเกตนะคะ เห็นไหมสี เห็นอะไรในต้นนี้ไหมนะคะ พี่ๆน่าจะรู้หน้าไม้ดีเนาะ พี่ๆแม่ๆน่าจะรู้หน้าไม้ดีนะคะ เห็นไหมสีต้นนี้ นะคะ อ่ะมาให้ดูนะคะ อันนี้อยู่ในกระถางไซส์6นิ้วเหมือนกันนะคะ เป็นไม้ที่คัดหัวมาให้นะคะ คัดหัวไม้มาให้นะคะ แล้วก็แต่งตัวให้เรียบร้อยนะคะ สวยงาม คืออัพกระถางให้แล้วเรียบร้อย ใส่วัสดุปลูกใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ ใส่ปุ๋ยให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ๆแม่ๆรับไปก็ตั้งโชว์สวยๆรอน้องโตนะคะ ให้ความสวยงามได้เลยนะคะ ต้นนี้นะคะเป็นไม้ดำนะคะ ทรงคอมแพค แล้วก็ มีสีเข้าแล้วนะคะ ต้นนี้นะคะสวยมาก เบาขอที่550เช่นกันนะคะสำหรับต้นที่2อันนี้คือใบใหม่ล่าสุดนะทุกคน สีมาแล้วนะคะ สีมาแล้ว อันนี้คือใบ ที่เขาแบบเริ่มแก่แล้วนะคะ นี่ สวยมากต้นนี้นะคะ เป็นไม้ดำ ใครอยากได้นะคะ รีบกดให้ไวนะคะ พี่ๆแม่ๆหลายท่านเนี่ยแบบ เสียดายนะคะ บางทีท่านไหนอาจจะมาไม่ทันเนี่ยเราต้องบอกไปก่อนนะว่าให้กดติดตามไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะหาไม้สวยๆมาแบ่งเรื่อยๆนะคะ นี่ ต้นที่2นะคะ ต้นที่2ต้นนี้นะคะ550มาดูต้นต่อไปนะคะ ต้นนี้ต้นที่3นี่ทุกคน โอ้โห แต่ละต้นนะคะ สวยมาก สวยมากนะคะ ต้นที่3ต้นนี้ดูนะคะ หูชิด หูชิดมากๆทุกคน แล้วแบบใบแข็งอะ่ะ บอกเลยว่าใบแข็งใบหนาจับดูนี่แบบ โอ้โห ก้านประมาณนี้นะคะ ก้านก็ไม่สูงนะทุกคน ก้านไม่สูงนะ ก้านไม่ยกนะคะ ทรงคอมแพคนะ ต้นนี้นะคะ แล้วด่างแบบนี้ ต้นที่3นะคะ สีมาแล้วนะคะ ทุกคน ใบใหม่ล่าสุดเห็นไหม นะคะ ใครเห็นแววน้องนะคะ บอกเลยต้นนี้ดูใบนี้นะคะ รอแค่สีเข้าเท่านั้นเองนะคะ รอแค่สีเข้าให้นึกจินตนาการภาพเลยว่า ตรงลายที่เป็นสีขาวตรงนี้นะคะ เขาก็จะให้สีแบบนี้นะคะ แบบใบพี่ๆเขานะคะ ทุกคนจะสวยมากๆสำหรับต้นที่3นะคะ ต้นนี้เบาแบ่งที่550นะคะ ต้นที่3นะคะ550นะคะนี่ เผื่อท่านไหนอยากจะแคปหน้าจอไว้เนาะต้นที่3นะคะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับช่องทางการ จัดส่งนะคะเบาใช้เป็น แบบปนนะคะไปรษณีย์ EMS นะคะจัดส่งแบบเหมาๆตลอดการเดินทางเลยก็คือ80 บาทนะคะสำหรับ ไม้กระถาง6นิ้วแต่ถ้าเป็นกระถางไซส์8นิ้วนะคะแพ็คตะกร้าเบาขอที่100 บาทแบบเหมาๆนะคะตลอดการเดินทางเลยนะคะ นี่สะดวกแบบโอนนะคะเบาไม่มีแบบปลายทางนะต้องขออภัยในความไม่สะดวกตรงนี้ด้วยนะคะนี่ ไปเราไปดูต้นต่อไปนะคะ ทุกคนมาดูต้นนี้นะคะอันนี้คือต้นที่4นะคะต้นที่4สีมาแล้วเป็นแบบนี้ ทรงเป็นแบบนี้นะคะอันนี้คอมแพคมากๆทุกคนแล้วเป็นไม้ ดำนะคะแล้วมีสี ม่วงชมพูนะคะอาจจะไปถึงแดงเลยนะคะทุกคนอันนี้เป็นลูกไม้เมล็ดเป็นไม้เมล็ดนะคะ ที่บาวหยิบขึ้นมาทั้งหมดนี้เป็นไม้เมล็ดทั้งหมดเลยนะคะก็จะมีอย่างละต้นอย่างละหน้าเท่านั้นนะคะพี่ๆแม่ๆท่านไหนชอบต้นไหนก็ อย่าช้านะคะอย่าช้าเพราะว่ามันจะมีแค่อย่างละต้นเผื่อเรากว่าจะตัดสินใจพี่ๆกลับมาท่านอื่นรับไปแล้วนะคะทุกคนถ้าชอบก็รีบกดเลยนะคะรีบกดเลยนะคะ รีบกดรีบแคปแล้วก็ส่งไลน์มาเลยนะคะต้นนี้นะคะต้นที่4นะคะอยู่ในกระถางไซส์6นิ้วเหมือนกันแต่งตัวให้แล้วสวยๆเรียบร้อยนะคะนี่เป็นแบบนี้นะคะเป็นแบบนี้ใส่วัสดุปลูกให้เรียบร้อยอัดปุ๋ยให้แล้วเรียบร้อยนะคะทุกคนสามารถเอาไปแล้วก็เลี้ยงสวยๆไว้ที่บ้านได้เลยนะคะเลี้ยงต่อไปอีกสัก3เดือนนะคะรอให้วัสดุปลูกเขาเริ่มเสื่อมแล้วเราค่อยเปลี่ยนใหม่แล้วก็อัพกระถางขึ้นใหม่เป็นไซส์8นิ้วได้เลยนะคะ ต้นนี้ นี่สวยๆเลยบ้าแบ่งที่550นะคะ550 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นไม้หัวนะคะคัดเกรดแบบพรีเมียมมาให้เลือกซื้อเลือก ช็อปกันเลยนะคะสวยมากๆทุกคน เราให้ดู detail เป็นแบบนี้ดูสีสิทุกคนเห็นไหม ดูสีนะคะ ถ้าเป็นไม้หัวนะคะเขาจะแบบให้สีมาตั้งแต่เด็กแต่น้อยเลยนะคะให้สีมาตั้งแต่เด็กแต่น้อยเลยแต่ว่าอย่างว่าแหละค่ะบางทีโชคเก้าชั้นบางสายพันธุ์เขาก็จะไปเปิดตอนโตนะคะแต่อันนี้คือสวยมาแล้วนะคะพี่ๆแม่ๆไม่ต้องลุ้นแล้วนะคะ เราเห็นสีเขาแล้วเห็นหน้าตาฟอร์มอันต้นนี้ได้ทั้งสีทั้งฟอร์มเลยนะคะ สำหรับต้นที่4นะคะ สวยมาก อ่ะ โอเคนะคะมาดูต้นที่5นะคะโอ้โหทุกคนสีมาอันนี้เป็นด่างลายฉลับนะคะแล้วก็มีแบบ รายละเอียดมากนะคะใบนี้นะคะเราสามารถเห็นสีเขาแล้วนะคะเห็นสีเขาแล้วนะคะแล้วเป็นไม้ที่แบบ ใบค่อนข้างหนานะ แล้วทุกคนเห็นไหมใบล่าง สวยมาก นะคะสวยมาก ต้นนี้นะคะ เป็นต้นที่5เนาะเป็นต้นที่5นะคะอยู่ในกระถางไซส์6นิ้วเช่นกันประมาณนี้เลย นะคะอยู่ในกระถางไซส์6นิ้ว จับ อัพใส่วัสดุปลูกให้เรียบร้อยนะคะทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะนี่ให้ดู detail ก่อนนะ ใครชอบหน้าไหนนะคะใครชอบกระถางไหนก็ เลือกได้เลยนะคะสวยๆเลยต้นนี้ดูนะคะ detail เขาจะเป็นแบบนี้เบาให้ดูใกล้ๆ เห็นชัดไหม เริ่มมีเงามืดแล้วเนาะนี่ ประมาณนี้นะคะสำหรับกระถางที่5นะคะ550 บาท550 บาททุกกระถางที่ยกมาเป็นไม้ที่คัดหน้าแล้วนะคะ เป็นไม้หัวแล้วนะคะคือส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยปล่อยไม้หัวไซส์นี้กันนะแล้วราคานี้จะไม่ค่อยมีนะคะพี่ๆแม่ๆราคานี้จะไม่ค่อยมีไม่มีเลยนะคะเขาจะเลี้ยงไว้ให้เป็นกระถางไซส์8หรือไซส์10แล้วเขาถึงจะปล่อยถ้าสำหรับเป็นไม้หัวนะคะส่วนใหญ่นะ นี่อันนี้บาเอามาให้เลือกแล้วก็ ให้ซื้อไม้หน้าสวยในราคาที่สามารถจับต้องได้นะคะในราคาที่สามารถจับต้องได้แค่หลักร้อยนะคะ หน้าสวยๆเลยนะคะอันนี้สำหรับกระถางที่5เนาะ นี่ประมาณนี้นะคะ แสงเริ่มหมดแล้ว แสงเริ่มหมดแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาน่าจะเกือบ6 โมงแล้วนะคะวันนี้ฝนตกด้วยปอแปะปอแปะด้านล่างนะคะมาดูกระถางที่6นะคะกระถางที่6นี่ อันนี้คือใครชอบสีแบบ อันนี้สีจัดเต็มนะทุกคน สีจัดเต็มเลยนะคะฟอร์มคอมแพคนะคะ เราก็จะพยายามเลือก คัดหน้าไม้ที่แบบ ฟอร์มดีนะคะสีสวยนะคะ ประมาณนี้ นะคะ คือทุกต้นน่ะ ก็เขาก็จะมีความสวยที่แตกต่างกันนะก็แล้วแต่ว่าพี่ๆแม่ๆชอบในลักษณะแบบไหนนะคะอยากเก็บแบบไหนเนาะแต่ว่า ดูนะคะสวยมากต้นนี้ อันนี้คือ สีที่เราเห็นชัดแล้วนะคะก็คือจะออกประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเขาโตไปเขาจะให้สีที่แบบ ชัดเจนมากกว่านี้อีกนะคะอันนี้เราเห็นแค่อยู่ในกระถางไซส์6นิ้วนะคะนี่ ก็ขนาดนี้แล้วนะคะรอเขาระเบิดฟอร์มขึ้นมาเมื่อไหร่ให้ดูลายเลย สวยมากๆทุกคน ให้ดูลายเลยแล้วใบนี้นะคะ ก็เริ่มจะแบบใบกว้างขึ้นเรื่อยๆนะคะ อันนี้เขายังไม่ขึ้นฟอร์มดีนะคะเขายังไม่ขึ้นฟอร์มดีนะคะรออยู่ในกระถาง6นิ้วอีกสักประมาณ3 เดือนนะคะโอ้โห บอกเลย เป็นไม้เม็ดทุกต้นนะคะแต่ละต้นมีอย่างละหน้าเบาย้ำตลอดนะคะพี่ๆหลายท่านเคยพลาดไปแล้วนะคะเคยพลาดไปแล้วก็ นั่นแหละค่ะใครชอบต้นไหนก็รีบรีบรีบแคปรีบกดแล้วก็รีบส่งมานะคะใคร มาก็อยากให้ได้ทุกคนนะคะสำหรับไม้ที่หน้าสวยๆแล้วก็ราคาสามารถจับต้องได้นะคะแล้วก็เป็นหน้าไม้ที่แบบคัดเกรดมาให้แล้วนะคะคัดเกรดมาให้แล้วเนาะไป อันนี้ต้นที่6นะคะ ก็ประมาณนี้ผ่านไปเนาะ ต้นที่6 550นะคะ 550 หน้าสวยๆหวานๆแบบนี้เลย ถ้าใครชอบนะคะ นี่สายหวานนะคะ จัดไปต้นนี้นะคะ มาแสงเริ่มหมดแล้ว มาดูกระถางที่7นะคะ กระถางที่7หน้าเขาเป็นแบบนี้ทุกคน นี่อันนี้ก็แบบ ทิศทางของใบสวยมากนะคะ ฟอร์มก็จะเป็นฟอร์ม compact เหมือนกันนะคะ เป็นไม้ฟอร์ม compact เหมือนกันเลย แล้วทิศทางใบทุกคนดูนะคะ เดี๋ยวบาวขออนุญาต ฉีดน้ำให้ดูก่อน ประมาณนี้นะคะ กระถางที่เท่าไหร่แล้วบาวจำไม่ได้ นี่นะคะ ต้นนี้แบบดูสีนะคะ สีจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็ก้านค่อนข้างแข็งแรงนะ ใบค่อนข้างแข็งนะทุกคน เนี่ยจับดูเนี่ยคือใบแบบไม่ปวกเปียกเลยนะ ใบค่อนข้างแข็งเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นสายพันธุ์ของโชคพันแสนนะคะ โชคพันแสนเขาก็จะเป็นไม้ที่ค่อนข้างที่จะ ใบแข็งก้านดำแล้วก็ทรงคอมแพคมากๆนะคะ นี่ สายของโชคพันแสงนะคะสำหรับต้นนี้ ต้นที่เท่าไหร่เอ่ย 1 2 3 4 5 6 ต้นที่7นะคะ ต้นที่7เราขอที่550เหมือนกันนะคะ เป็นไม้หัวนะคะ คัดหน้ามาแล้วนะคะ สวยๆนะคะ เป็นไม้หัวนะ นี่ต้นที่7นะคะ ราคานี้นะคะ ถ้าเป็นไม้หัวนะคะ หน้าสวน ก็ ต้องมีแล้วล่ะค่ะ 700-800นะคะ ต้องมีแล้วล่ะ 700-800นะคะ นี่ เขาอัพกระถางขึ้นมาไซส์6นิ้วแล้ว แล้วแบบคัดหน้าขนาดนี้นะคะ แต่ส่วนใหญ่นะคะ ส่วนใหญ่ก็อย่างที่บอกเขาไม่ค่อยปล่อยกัน ราคาแบบนี้นะคะ ไม่ค่อยปล่อยกัน เขาจะเลี้ยงให้โตนะคะ เพราะว่าเพื่อให้เขาระเบิดฟอร์ม ระเบิดความสวยออกมาให้มากกว่านี้ นะคะ เขาถึงจะปล่อย อ่ะ อันนี้เบาก็คัดมาให้นะคะ ในราคาที่เป็น หน้าไม้เกรดพรีเมียม แต่สามารถจับต้องได้นะคะ ในราคาหลักร้อย สวยมาก ต้นที่7 550 บาทนะคะ มาดูต้นที่8นะคะ โอ้โห อันนี้ก็แบบ เป็นแนวแบบ สวยดุนะคะ สวยดุเป็นไม้ดำนะคะ ทุกคน เป็นไม้ดำทรงคอมแพคมากๆ ทรงคอมแพคมากๆนะคะ แต่งตัวให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันอยู่ในกระถางไซส์6นิ้วสำหรับต้นนี้ สวยมากทุกคน ดูนะคะ แล้วอันนี้ด่างสวยทุกใบนะคะ บอกให้ดูใบแรกๆเขา ดู สีมาแล้ว นี่ กระถางที่8นะคะต้นนี้เนาะ2 4 6 7กระถางที่8นะคะ มากระถางที่8ต้นนี้ ขอที่550บาทนะคะ เริ่มมืดแล้วนะคะอันนี้เห็นไหมเส้นเขาแบบ ม่วงดำมาเลยนะ ม่วงดำมาเลยนะคะนี่เชื้อดีมาก คอมแพคมากๆดูก้านนะคะคอมแพคมากๆกระถางที่8 550บาท อ่ะ เห็นไหมคะ บอกให้ดู detail นะคะ ประมาณนี้เลยดูใบใหม่ล่าสุดนะคะ ใบใหม่ล่าสุดนะคะตรงที่ฉลับสีตรงนี้นะคะ สีชมพูเข้าแน่ๆม่วงเข้าแน่ๆนะคะ และดูก้าน ชัดเจนเนาะ แบบนี้เลยนะคะ อยู่ในกระถางไซส์6นิ้วนะคะ550บาทสำหรับกระถางที่8นะคะ เรามาดูกระถางที่9เลยต้นนี้นะคะโอ้โห หาก้านแทบไม่เจอนะคะทุกคน จับขึ้นมานี่คอมแพคทุกต้นนะอันนี้ก็ แต่งตัวให้แล้วเรียบร้อยสวยงามนะคะทรงใบก็สะโพกมนๆแบบนี้นะคะใบหนามากใบแข็งๆนะ ใบแข็งมากสี นะคะต้นนี้ perfect มากนะ สีมาแล้วนะคะสีมาแล้วนี่คือใบใหม่ล่าสุด แล้วฟอร์ม compact มากทุกคนดู compact มาก กระถางที่9นะคะ550บาทนะคะ กระถางที่9ก็550บาท นี่ มาทีไรมืดทุกทีนะคะ มาทีไรมืดทุกทีเลยเนาะเราจะเห็นรายละเอียดของสีไหมนี่นะคะ อันนี้ก็ กระดูกนะคะทุกคนกระดูกนี่จะเป็นสีแบบ ม่วงเลยนะ ม่วงเลยนะคะ บอกให้ดูชัดๆนะคะให้ดูชัดๆ detail ให้ดูชัดๆนะ กระถางที่9นะคะ550บาทนะคะ มองหาก้านแทบไม่เจอ อยู่ประมาณนี้นะคะ550บาท มาดูต้นต่อไปต้นที่10นะคะต้นนี้คือใหญ่แล้วนะคะเริ่มโตแล้วนะคะ เริ่มระเบิดฟอร์มแล้วเริ่มฟอร์มจะแบบ สวยแล้ว อันนี้ก็จะเป็นไม้ ที่ up กระถางก่อนเพื่อนนะคะเขาก็จะโตกว่าไซส์นี้หน่อย นี่นะคะอยู่ในกระถางไซส์6นิ้วเหมือนกันนะคะ ต้นนี้เห็นสีเห็นสันแล้วนะคะนี่เห็นไหมเอ่ย เอาให้ดูนะคะกระถางที่10หลายคนตามหาไม้หน้าแบบนี้สีแบบนี้นะคะ สะโพกแบบนี้แล้วก็หูชิด แบบนี้เลยนะคะ สีสันใบใหม่นี่นะคะด่างมาแล้วนะคะรอแค่สีเข้าเท่านั้นเองเลยนะคะรอแค่สีเข้าเท่านั้นเองนะคะต้นนี้ กระถางที่10เราขอที่600บาทนะคะต้นนี้600บาทนะคะ ชุดนี้นะคะจะเป็นไม้เม็ดทั้งหมดแล้วก็เป็นไฮบริดนะคะเป็น new hybrid นะคะทั้งหมดเลยเป็นไม้ที่พัฒนาทรงนะคะพัฒนาสีมาแล้วนะคะทรง compact สีสันสวยงามนะคะสีสันสวยงามเลยแข็งแรง ใบนี้ค่อนข้างหนาเลยนะคะใบค่อนข้างแข็งเลยนะ นี่กระถางที่10นะคะ600 บาทนะนี่ มันก็จะโตกว่าเพื่อนหน่อยเห็นไหม เห็นชัดๆเนาะนี่ เผื่อท่านไหนอยากแคปหน้าจอไว้นะคะ มาทีไรก็มืดทุกทีเลย นะคะเบามาทีไรก็ไม่เคยทันแสงสักที ตอนนี้ก็จะ6 โมงกว่าจะทุ่มแล้ว ฝนก็ด้านล่างก็ตกปล่อยๆปิดๆปล่อยๆมานะคะ อ่ะ ต้นนี้ดีเทลก็จะประมาณนี้เลย สีสวยมากทุกคน โอเคสำหรับต้นที่10นะคะผ่านไป หุยทุกคนฝนตกแล้วฝนตกไล่หลังมาแล้วต้องรีบแล้วนะคะต้นที่11นะคะต้นที่11โอ้โห สีจริงคือสวยหวานมากทุกคน แล้วอันนี้เป็นด่างลายฉลับนะคะ ไซส์แบบไซส์โตเท่าต้นเมื่อกี้เลยนี่นะคะอันนี้ก็อัพกระถางก่อนเพื่อนเหมือนกันต้นนี้นะคะ เป็นด่างลายฉลับแล้วสีเป็นแบบนี้ทุกคนโอ้โหอันนี้สวยมากแล้วฟอร์มนะคะมาแล้วนะคะมาแล้วสี อันนี้คือใบใหม่ล่าสุดทุกคนนึกภาพนะคะตรงนี้ที่เป็นสีแทรกขาวนี่คือเขาก็เราแค่รอสีชมพูนะคะม่วงเข้าเส้นกระดูกเขาจะเป็นสีแบบนี้ทุกคนเห็นไหม นี่ ดูนะคะบอกให้ดู detail ใกล้ๆเลยสวยมาก ต้นที่11นะคะต้นที่11อยู่ในกระถางไซส์6นิ้วแต่อันนี้ต้นโตแล้วนะคะต้นโตแล้ว ต้นนี้เบาขอที่600 บาทนะคะ600 บาทท่านไหนอยากได้แคปหน้าจอทักไลน์มาได้ด่วนๆเลยนะคะ หน้าแบบนี้พี่ๆหลายๆท่านถามหานะคะ ถามเข้ามาเยอะนะคะด่างลายฉลับนะคะแล้วก็เป็นด่าง ชมพูม่วงนะคะนี่ ออกไปแดงๆด้วยนะทุกคนชมพูม่วงนะ หวานมาก นี่ เป็นไม้เกรด หัวเลยนะคะเป็นไม้หัวเลยนะคะอยู่ในกระถางไซส์6นิ้ว อันนี้ต้นโตๆ600 บาทนะคะ เผื่ออยากแคปหน้าจอไว้นะคะ คลิปนี้นะคะใครบอกเลยว่าถ้าพลาดเนี่ย ต้องเสียใจมากๆแน่ๆเลยนะคะมีแต่ไม้สวยๆเลยวันนี้นะคะมาเอาไม้สวยๆมาให้เลือกกันเลยนะคะในราคาหลักร้อยที่สามารถจับต้องได้นะทุกคนถ้าเขาแบบอัพไซส์กระถาง6นิ้วหรือ8นิ้วอะราคาแบบนี้ไม่ได้แน่นอนนะคะให้ไม้เขาโตขึ้นกว่านี้นะคะแล้วก็ รออีกสักระยะหนึ่งนะคะให้เขาโตนะคะฟอร์มเขาระเบิดสวย ราคาแบบนี้ไม่ได้แน่นอนนะคะพี่ๆแม่ๆต้องรีบเก็บตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ มาดูต้นนี้นะคะต้นสุดท้ายต้นที่12นะคะ ต้นที่12เห็นสีไหมอันนี้หวานมากทุกคน อันนี้คือหวานมาก กระถางที่12สีจะเป็นแบบนี้ ดูนะคะ สีเป็นแบบนี้ อยู่ในกระถางไซส์อันนี้เป็น5นิ้วนะคะทุกคนกระถางไซส์5นิ้วนะคะ ดูความด่างนะคะละเอียดอย่างกับเม็ดทรายเลยเนาะ อันนี้เป็นด่างลายหินอ่อนนะคะอันนี้ด่างแบบ ลายหินอ่อนสวยละมุนละไมเลยนะคะทั้งสีทั้งทรงนะคะ นี่ อยู่ในกระถางไซส์5นิ้วนะคะต้นนี้เบาขอที่550เหมือนกันเป็นไม้เกรดพรีเมียมนะคะเป็นไม้เกรดไม้หัวเลยนะคะ เป็นกระถางสุดท้ายแล้วนะคะพี่ๆแม่ๆท่านไหนชอบต้นไหนก็ แคปหน้าจอแล้วก็ทักไลน์เข้ามาคุยกันได้นะคะว่าชอบต้นนี้ต้นนี้นะคะแต่ก็ มีไม่เยอะนะคะมีกระถางละต้นมีกระถางละหน้าเท่านั้นเลยนะคะ เป็นไม้ที่เอามาชุดนี้ก็จะเป็นไม้แบบไฮบริด เป็นลูกไม้เป็นไม้เม็ด ทุกต้นนะคะไม่ซ้ำกันเลยสักต้นไม่ซ้ำกันเลยสักหน้านะพี่ๆแม่ๆชอบ สีสันแบบไหนทรงฟอร์มแบบไหนก็ แคปหน้าจอทักไลน์นะคะ เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะเบาก็มีไม้มาแบ่ง ประมาณนี้นะคะทั้งหมด12ต้นนะคะประมาณ1ถาดพอดีเลยนะคะ ถ้าชอบต้นไหนก็สนับสนุนกันได้อุดหนุนเบาได้นะชอบต้นไหนก็ ทักทายเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะ ถ้าเบาก็อยากให้ทุกคนนะคะได้เลี้ยงไม้ที่สวยแล้วก็ ราคาสามารถจับต้องได้ นะคะราคาสามารถจับต้องได้นะคะแล้วก็ได้ไม้ที่ดีมีคุณภาพไปเลี้ยงนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ ลาคุณผู้ชมไปเพียงแค่นี้นะคะก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะก็อาจจะพาไปชมไม้ที่ไหนก็รอติดตามไว้เลยนะคะแล้วก็พี่ๆแม่ๆท่านไหนอยากจะได้ไม้นะคะหรือว่า หน้าไม้แบบไหนนะคะเบาก็จะพยายามหามาแบ่งนะคะก็ติดตามกันไว้เลยนะคะกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะคะเดี๋ยวเบาก็จะมีคลิปใหม่ๆออกมาให้ดูเรื่อยๆนะคะ คลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ นี่ หัวไม้สวยๆเลยนะคะทุกคนนี่ดูแต่ละต้น ฟอร์มดีมาก ประมาณนี้